สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่น้องเรก็ได้เห็ดมานะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ มาแกงเห็ดกันนะคะ วันนี้ แกงใส่ส้มโม่นะคะ หรือว่าใบชะม่วงนั่นเอง นี่นะคะ ก็ซื้อจากญาติมานะคะ ก็เดี๋ยวไปลงมือกันเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่แม่น้องเรนะคะ ได้นำเห็ดไปล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปค่ะ เปิดไฟได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ต้มไว้นะคะ รอจนน้ำเดือดนะคะ แม่น้องเรก็ต้มหนึ่งน้ำนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ มาดู เห็ดของเรานะคะ คือ งามมากๆเลยนะคะ เนื้อของเขานะคะ ไม่เละไม่ยุ่ยนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปรินน้ำที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ ออกไปนะคะ นี่นะคะ ปล่อยให้สะเด็ดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาเห็ดที่เราต้มหนึ่งน้ำนี้นะคะ ไปแกงกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แม่น้องเรก็ นำใบย่านางนะคะ แล้วก็ข้าวสารที่แช่น้ำเอาไว้นะคะ ซึ่งก็เรียกว่าข้าวเบื่อนะคะ นี่นะคะ นำมาตำรวมกันแบบนี้เลยนะคะ แม่น้องเรไม่ได้ใช้เป็นวิธีปั่นนะคะ ก็ใช้เป็นวิธีการตำแทนค่ะ นี่นะคะ ตำมาสักระยะนะคะ ก็เริ่มละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มากรองเอาน้ำย่านางกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะนำน้ำลงไปในครกแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ก็รินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ ใส่รองเอาน้ำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เศษของเขาก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ น้ำของเราก็ลงไปอยู่ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ น้ำก็สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ หากเราต้องการน้ำมากหรือน้ำน้อยนะคะ ก็ตามความต้องการของเรานะคะ เราใส่น้ำเพิ่มอีกแล้วก็ กรองเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ เราก็เน้นดูที่ปริมาณของเห็ดของเราด้วยนะคะ ที่จะนำลงไปแกงนะคะ ส่วนแม่น้องเรนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ด้านบนมีหลอดไฟนะคะ จึงกระทบมาที่น้ำย่านางของแม่น้องเรนะคะ จึงมีแสงไฟนะคะ นี่นะคะ สีนะคะก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เครื่องเคียงของเรานะคะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกนะคะ ส่วนหนึ่งพริกนะคะ แม่น้องเรใช้วิธีการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นลูกโดดเลยค่ะ นี่นะคะ เห็ดของเรานะคะ น้ำย่านางพร้อมแล้วนะคะ เราก็นำมาเปิดไฟตั้งหม้อแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่เครื่องเคียงของเราลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ แม่น้องเรจะนำเกลือใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ เราก็ต้มทิ้งไว้นะคะ จนน้ำเดือดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็ดของเรานะคะ ก็ต้มสุกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องกังวลเลยนะคะ พอแค่น้ำเดือดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ไม่นานก็เสร็จนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ แม่น้องเรก็จะใส่ใบชะม่วงนะคะ หรือใบโม่งนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราก็นำทัพพีนะคะ กดๆเขาลงไปหน่อยนะคะ เพื่อให้จมน้ำแกงนะคะ แล้วก็แม่ Nong Wray นะคะ ก็มีใบแมงลักนะคะ ก็เก็บมาจากสวนแม่ Nong Wray เองนะคะ บางยอดนะคะ ก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ค่อนข้างยุ่งๆนะคะ ไม่ได้เด็ดยอดเลยนะคะ ก็เริ่มมีดอกแล้วค่ะ เราก็จะนำใบแมงลักนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราแค่ปล่อยไว้ให้เดือดครั้งนี้แค่รอบเดียวนะคะ ก็เป็นอันสุกเลยนะคะ ไม่ได้ต้องไว้นานนะคะ เพราะว่าเรานำเห็ดนะคะ ต้มในช่วงแรกไปแล้วหนึ่งน้ำค่ะ นี่นะคะ เห็ดของเราไม่เละนะคะ ถึงเราจะต้มไปหนึ่งน้ำแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเห็ดผึ้งนะคะ ตับเต่านี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะ เขาจะมีความค่อนข้างไม่เละนะคะ เขาจะกรึบๆอร่อยนะคะ นี่นะคะ เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะ แม่ Nong Wray มาคุ้นให้พี่ๆดูกันนะคะ คือเห็ดนะคะ ยังแบบว่าสวยงามอยู่เลยนะคะ ไม่เละนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คุณตามานั่งรอทานแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ Nong Wray ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะคะ ก็เป็นแกงเห็ดนะคะ ที่เราแกงแบบบ้านๆนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ Nong Wray ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ Nong Wray ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ